โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง YouTube ของ แอดนัท นะครับเป็นช่อง YouTube ที่ให้บริการรับฝากขาย ID เกม Free Fire และรับซื้อ ID เกม Free Fire ในราคาร้อนๆครับทุกคนไม่ว่าใครเนี่ยที่มี ID เกม Free Fire นะครับเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้เล่นนะครับแล้วอยากได้เงินด่วนทันใจนะครับสามารถนำ ID Free Fire เนี่ยมาขายให้กับแอดนัทได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าใครที่อยากจะตั้งราคาขายเองนะครับสามารถนำมาฝากขายให้กับ YouTube ของแอดนัทได้เลยนะครับและแอดนัทก็ยังมี ID เกม Free Fire ในราคาถูกๆมาขายให้กับทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลัก500 400 300 ต่างๆ มากมายเยอะแยะครับทุกคนครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนัทด้วยนะครับอย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหา ID เกม Free Fire ราคาถูกๆที่ช่อง YouTube ของแอดนัทได้เลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวลิงก์ YouTube ผมจะทิ้งไว้ใต้ description เลยนี่ครับผมมีกับรหัสสินค้า 374 ในราคา 600 บาทถ้วนครับเชื่อม Facebook นั่นเองครับมาด้วยเลเวล 57 ไลค์563 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับต่อไปนะครับดูกันที่ตัวละครกันบ้างครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับโคโน่อะไรต่างๆครับมาซีโร่ของเรามีเหมือนกันครับมาดูกันที่แฟชั่นกันบ้างครับนี่เหล็กหมอเสืออะไรต่างๆครับนะเซตสิทธิ์ขั้นสูงขั้นนี้โอ้ใส่แล้วหล่อครับทุกคนนะโคโน่ใส่ทรงผมนี้โคตรหล่อครับทุกคนดูดินี่ครับนะนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกองค์หมวกเอฟนะครับนี่เลยนะครับทุกคนครับนะต่อไปนะครับดูชุดแฟชั่นของเรากันบ้างครับนี่เลยครับใส่รองหนวดคงหนวดขาวผ้าปิดปงปิดปากอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนะนี่ครับหัวเสือของเราครับราชาพยัคฆ์ครับที่บอกว่าสุ่มมาแพงมากครับทุกคนครับมาดูชุดเซตกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นชุดถอดเสื้อเจปูกล้ามลูกบวชอะไรต่างๆครับครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนะนี่ครับนะชุดบอลนะครับชุดสิทธิ์ขั้นสูงอะไรต่างๆมีครบแน่นอนครับทุกคนครับแล้วก็นี่เลยครับ Wonder Waste ครับชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับนะทุกคนนะไปนะครับดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับกางเกงไปแล้วนะครับทุกคนก็600 บาทนั่นเองครับนะชุดโลซุงโลสีอะไรต่างๆครบเซตเลยครับนี่ครับทุกคนครับนะที่เป็นแบบว่า สิทธิ์ขั้นสูงขั้นนี้เนาะทุกคนเนาะตึงในแลเลยนะครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นกางเกงกันบ้างนะครับรองเท้านี่ครับเส้นของเราชุดซ้างนั่นเองครับทุกคนครับอื่นมากมายคิดตั้น34ลูกแก้วอีก2ลูกครับทุกคนครับนะต่อไปดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะอะไรแค่ไหนครับทุกคนครับแต่ภาพมาที่เคลลี่เลยแล้วกันครับนี่เลยครับทุกคนหัวของเราครับทุกคนครับนะนี่เลยครับนะเป็นไงครับทุกคนครับนะตึงๆแรงๆครับทุกคนครับหนวดคงหนวดขาวของเราก็มีเหมือนกันครับนะสำหรับราคา600 บาทครับทุกคนครับสำหรับใครที่นี่ครับนะยังไม่มี ID เล่นนะครับทุกคนครับสามารถมาจับซื้อจองได้เลยนะครับทุกคนแค่600 บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนครับนะบอกเลยว่านะครับเล่นเบื่อก็ยังเอามาฝากขายต่อได้อีกเลยนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับต่อไปนะครับทุกคนต่อไปนะครับดูที่คู่หูตัวละครกันบ้างนะครับนะนี่เลยครับนกฟินิกอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับคู่หูตัวละครของเราเหมือนตัวท่าทางกันบ้างครับตึงๆแรงๆเติมไปเยอะเหมือนกันนะครับท่าทางนี้โอ้โห บอกเลยว่า เขาเรียกว่าท่าทางนี้นะครับต้องสุ่มเท่าไหร่นะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงของเราครับเดี๋ยวคอบบ้าอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันครับดูดิโอ้ดูคอบบ้าทำไมคอบบ้ามันเยอะจังวะทุกคนปะเยอะมากครับทุกคนไอดีนี้เติมไปเยอะอยู่นะครับทุกคนครับนะคุ้มกว่า5เกิน5 600 บาทครับทุกคนครับนี่เลยนี่ครับทุกคนครับนะบอร์ดสุดเท่ของเราครับร่มซูเปอร์สตาร์ครับภาพพื้นหลังนั่นเองครับนะตามนี้เลยนะครับต่อไปรูปภาพของเราก็นี่เลยนะครับ A B C D E F G ครับไปดูที่อาวุธปืนกันบ้างว่าจะตึงจะอะไรแค่ไหน M4 ของเราครับนะลั่นทรงลั่น2 AK นะครับทุกคนครับนะ AK ก็2กระบอกครับ M14 ครับนี่เลยนะครับลั่นทรงลั่น2สกาก็ลั่น2เหมือนกันครับ กอซ่าครับทุกคนฟาร์มาส SVD XM8 นะครับ M60 AN94 ครับ3กระบอกลั่น2ครับปืนพลาสมากัน SMG ของเรานะครับนี่เลยนะครับ MP5 VS MP40 P90 ครับตัว shotgun ของเราครับลูกซองนี่เลยครับ Dead Eye ครับสเปซนะครับสไนเปอร์ครับทุกคนคา98 พิสตันของเราก็ตามนี้เลยนะครับมาดูมารีกันบ้างกระทะ2รูปแบบนี่ตัดอีก2ไม้บอลแล้วก็นี่เลยครับคาตานะนี้ผมสุ่มไปหมด 5,000 เพชรเอาจริงๆคาตานะนี้ผมสุ่มไปหมด 5,000 เพชรกว่าจะได้มานะครับทุกคนโคตรโคตรเปลืองเงินนะผมจะสุ่มมาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> นะครับแล้วก็ในนี้ครับทุกคนครับในราคา600 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอ้ยครับพี่กำลังสินค้า375ราคา700 บาทเชื่อม Google นั่นเองครับทุกคนครับมาดูกันที่นะครับเลเวล53ไลท์337ครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับนี่เลยครับทุกคนครับนะนี่เลยครับโคโน่เคลลี่อลัวคาเนโตะอะไรต่างๆครบเซตนะครับทุกคนครับนี่ครับหัวโคงหัวขาวแฟชั่นของเราหัว bar1ครับทุกคนครับตึงๆแรงๆเลยครับทุกคนชุดเซตชุดนี้เห็นปะนะครับทุกคนครับนะบอกเลยครับนี่เลยครับใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อครับอุ้ยโคตรหล่อโคตรเท่ครับทุกคนโคตรเบอร์วังอลังการครับนะแฟชั่นหน้ากากของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับมาดูกันที่นะครับนี่เลยครับเครื่องเพชรหน้าครับมาดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับชุดเจปูลูกบวชอะไรต่างๆชุดเซ็ตครับนี่ครับนะไฮเปอร์สเตทของเราที่ว่าแพงมากๆครับแล้วไอ้ชุดสุดแรงนะครับในราคา 12,000 บาทถ้วนเลยนะครับทุกคนครับนะแล้วก็ชุดเซ็ตอะไรต่างๆครบเซ็ตเลยนะครับทุกคนมาดูแฟชั่นกางเกงกันบ้างครับรองเท้าคงรองเท้าขาวครับนะนี่เลยครับไฮเปอร์สตรีทครับที่บอกว่าแพงถ้าใครได้สุ่มมันจะรู้เองครับว่ามันแพงครับทุกคนครับไฮเปอร์สตรีทว่าถ้าใครได้สุ่มนะจริงๆนะครับนะคิดตัน51ลูกครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยครับมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะครับ700 บาทตึงๆแรงๆเลยนะครับทุกคนครับนะเชื่อม Gmail Google นั่นเองครับนะเชื่อม Google นะครับหัว RUOK ครับนะหัว RUO ปังอะไรต่างๆครับนี่ครับเฟื่องหลานของเราหัวชุดจีนนะครับทุกคนครับนะนี่ครับซูเหมยฟางอะไรต่างๆครับแว่นตรงแว่นตานะครับผ้าปิดปงปิดปากใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วยนะครับทุกคนครับนะต่อไปนะครับดูกันที่แฟชั่นกันบ้างครับทุกคนแฟชั่นเสื้อของเราก็ตามนี้เลยนี่ครับชุดเซ็ตของเราครับกางเกงครับแล้วก็นี่ครับเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับนะรองเท้าครับแล้วก็ชุดเซตตามนี้ครับมาดูคู่หูกันบ้างคู่หูแต่ละครตัวละครคู่หูว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างครับนกฟินิกซ์อะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนะคอลเลกชันท่าทางของเรา ท่าเงินครับท่าหมัดไฟไซตามะครับทุกคน700 บาทผมว่าคุ้มค่านะครับทุกคนครับกับหมัดไฟไซตามะนะครับนี่เลยนี่ครับนะเป็นดีเชื่อม Google นะครับ Shark Dive ของเราครับบอกเลยครับว่าแน่นอนครับมีหมัดไฟไซตามะมีสกาเมกะโลดอนครับทุกคนรอดูนะครับทุกคนครับภาพพื้นหลังของเราก็ตามนี้เลยนะครับนะแค่หมัดไฟไซตามะก็500ครับหมดตู้ที่ไม่นำกลับมาขายเป็นของ rare ด้วยนะครับแล้วก็ A ถึง Z ด้วยนะครับตาของเรามาดูที่ skin ปืนกันบ้างครับในราคา700 บาทเนี่ยจะได้อะไรครับ M4 ของเรา AK มังกรครับนะคุ้มค่าแค่ AK มังกร600 บาทนี่ก็ไม่ได้แล้วทุกคนนะ700 บาทก็ไม่ได้ละนะครับสกาเมกะโลดอนเลเวล1ครับแล้วก็สร้างของเรา SKS M249 ฟาร์มัสนะครับทุกคน XM8 ลั่น2 M60 ครับทุกคนครับ SMG ของเราอยู่ที่ UMP MP5 VS MP40 สีเหลืองทองที่แบบว่าสูงสุดเพื่อนละนะคน damage แล้วก็แรงที่สุดแล้วทุกคนนะ MP P90 ครับ shotgun ของเราลูกซอง Evo สีขาวครับนะสไนเปอร์พิสตันของเรามาลีกระทะ3มีตัด7ครับทุกคนครับไม้บอล3แล้วก็คานาอีกนะครับทุกคนครับนะเป็นไงคุ้มค่าไหมล่ะครับทุกคนแล้วก็หมัดไฟไซตามะครับทุกคนหมัดจริงจังระเบิดอีก8รูปแบบแล้วก็ไอวอลอีก4อันครับทุกคนอาร์เธอร์มาด้วย M79 ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับ700 บาทเชื่อม Google นั่นเองครับทุกคนโอ้ยครับอยู่กับรหัสสินค้า376ในราคา 1,600 บาทครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล60ครับทุกคนครับไร้1729ครับ10ขั้นสูงก็ตามนี้ครับบอกเลยว่าตึงๆครับดูแค่หน้าโปรไฟล์ก็ตึงแล้วนะครับแล้วชุดของเราครับมาดูกันที่ตัวละครครับโคโนอโลคไฮโตะอะไรต่างๆบูฟ่าของเราครับตัวละครหล่อๆเท่ๆเลยครับนะมาดูแฟชั่นกันบ้างครับหัวคงหัวขาว
Hora.
CR7 ครับทุกคนครับมีแน่นอนครับหัวขาวกิงโกะอะไรต่างๆครับหัวยากุซงยากุซ่าครับนะเป็นไงครับทุกคนครับนั่นนี่เลยครับเซต8บิตของเรามีแน่นอนครับเสื้อไก่8บิตครับหลายคนเนี่ยที่หลายคนตามหาครับทุกคนครับมาเอาเลยนะครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นกันบ้างครับนะหัวกระตงกระต่ายตัวนี้ครับทุกคนที่ว่าสุ่มแพงๆใช่ไหมทุกคนนะผ้าปิดปงปิดปากของเราก็มีเหมือนกันครับนี่เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบผ้าปิดปากครับมาดูแฟชั่นเครื่องแต่งกายกันบ้างนะครับนี่เลยครับทุกคนครับชุดเซตของเราซีซั่น2ซีซั่น3ครับแล้วก็เสื้อเอซุสสุดเท่สุดแรงครับนะเป็นไงครับทุกคนครับแล้วก็เสื้อสีแดงทรชนคนบนโลกที่ใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อใส่แล้วสาวติดตึมครับทุกคนครับใส่เข้าโซนฟรีสไตล์บอกเลยว่าได้สาวกลับมาแล้วก็เสื้อไก่8 บิตที่ว่าของแท้ของแรนั่นเองครับทุกคนครับไปดูที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างครับนี่ครับทุกคนครับเอทันบีทของเราครับก็มีเหมือนกันครับนะทรชนคนบนโลกครับกางเกงขาสั้นครับนี่เลยครับใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อกางเกงปีกนกนี่ครับดูกางเกงกันบ้างครับทุกคนรองเท้าของเราครับทุกคนครับนี่เลยครับรองเท้าใส่ไฮไลท์เนี่ยมีแน่นอนชุดเซ็ตของเรานะครับแพ็กเกจตัวละครนะครับบัตรเพิ่มแล้วอื่นๆอีกมากมายครับที่ตั้ง78ลูก9อีก8ลูกครับทุกคนครับแล้วก็การผ่อนชำระก็ตามนี้เลยนะครับไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับแต่ภาพที่คิลลี่เลยเลยกันครับนี่เลยครับนะ หัวโค้งขาวอะไรต่างๆครับบอกเลยว่านะครับน้ำหมัดไฟเห็นป่ะทุกคนเห็นหมัดไฟป่ะเมื่อกี้นะครับทุกคนเห็นหมัดไฟว่าหมัดโลกันนะครับไม่ใช่หมัดไฟไซตามะนะครับนะที่มันไม่เอากลับมาขายอีกแล้วนะครับหมัดโลกันนะครับนะตามชุดเซตของเราครับซีซั่น5อะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับนะไปดูแฟชั่นกางเกงของผู้หญิงกันบ้างครับก็ตามนี้นะครับคนกางเกงปีกนกของผู้หญิงมีเหมือนกันครับแฟชั่นรองเท้าของผู้หญิงครับรองเท้าสีฟงสีฟ้าก็มีเหมือนกันครับนี่ครับทุกคนครับนะไปดูคู่หูตัวละครครับเนี่ยหมัดไฟเห็นป่ะทุกคนนะครับมาดูท่าทางกันบ้างครับทุกคนครับนะนี่เลยครับนกฟินิกซ์เลเวลอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับคอลเลกชันท่าทางนะครับท่าถ่ายรูปอะไรต่างๆครับทุกคนครับแค่หมัดไฟเนี่ยทุกคนนะก็เทียบก็ดีกว่านะครับทุกคนมันดีกว่าหมัดคอบบ้าหมัดไซตามะอีกอ่ะทุกคนนะจริงๆคือมันเท่ดีครับทุกคนครับบอกเลยนะครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงของเราบอร์ดบันพันช์แมนครับทุกคนล่มชูชีพของเราเอซุสสุดเท่สุดแรงก็มีเหมือนกัน ครับพื้นหลังครับทุกคนครับนี่เลยนะครับในราคา 1,600 บาทนะครับตรงคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับทุกคนครับนะแค่ตัวละครแค่ชุดเนี่ยก็ตึงๆแรงๆแล้วนะครับทุกคนครับนี่เลย AW นะครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้ครับนี่ครับหมัดโลกันเห็นป่ะทุกคนป่ะเห็นป่ะเห็นหมัดโลกันไหมทุกคนนะครับมาดูอาวุธปืนกันบ้างครับตามนี้ครับ M4 ลั่น2ครับทุกคนครับ AK Unicorn เป็นไง AK หิมะก็มีเหมือนกันครับนะแล้วก็ M14 ครับทุกคนสกาคิวปิดเลือดสกาไททันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนครับ 1,600 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน M249 ครับทุกคนครับนะแล้วก็นี่ครับฟาร์มัสของเราครับ SVD นะครับ M8 นะครับทุกคนครับอัตราการยิงบวก1ครับระยะด้วย N94 ครับมาดู SG กันบ้างครับอยู่ที่ UMP ครับนี่เลยครับ MP5 VS MP40 Mechanical ที่ว่าดีที่สุดครับ P90 ของเรานะครับทุกคนครับ shotgun ของลูกซองไฟบรรลัยกันแล้วโอ้โหลูกซอง7กระบอกครับทุกคนสเปซอีก2กระบอกแล้วก็ M1887 ครับทุกคนสไนเปอร์ pistol ของเราก็ตามนี้เลยครับมารีนี่เลยครับ มารี1นะครับมีตัดอีก3นะครับคาตานะไฟถึงหน้าล็อบบี้ด้วยนะครับนะฟิตของเรานี่ครับหมัดโลกันเป็นไงนะครับนะระเบิดมืออีก11รูปแบบครับทุกคนไอวอล18อันครับอีก8อันเยอะแยะมากมายอาเธอร์ของเราไม่ได้หน้ามาแล้วก็ M79 ถ้าใครสนใจทักเพจมาเลยครับ 1,600 บาทนะครับโอเคครับยอดมาสินค้า 377เดี๋ยวราคา 1,800 บาทครับทุกคนครับนี่เลยครับสิทธิ์ขั้นสูงของเรานะครับมันด้วยเลเวล66ครับไลท์2,500ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับเราดูกันที่นะครับตัวละครกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับนะซิโร่โคโนอโลคาเนโตะอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นกันบ้างครับนี่ครับหัวของเราครับไม่ว่าจะเป็นหัวตามนี้ครับที่หลายคนชอบใส่แล้วแต่ว่าชุดนี้ครับไม่เอามากลับมาขายแล้วทุกคนฟิวชั่นซามูไรอะไรต่างๆครับหัวส่วนเมคาครับที่ว่านะครับนี่เลยครับทุกคนครับที่ว่าสูงสุดกว่าเพื่อนนะครับที่ว่าออกยากคาบูกิก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับทุกคนครับนะอุ้ยดูดีนะครับทุกคนครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับทุกคนครับอีโวนี้นะครับทุกคนครับหมดเป็นหมื่นเพชรหมดหมื่นเพชรก็ยังไม่ออกเลยที่เขาว่าเกลือจัดนะครับทุกคนครับแต่ ID นี้มีครับทุกคนครับบอกเลยนะครับ 1,800 บาทครับทุกคนมาดูชุดเซ็ตของเรากันบ้างครับทุกคนครับเอสุดสุดเท่สุดแรครับนะเสื้อแรงแดงซีซั่นต่างๆครับซีซั่น19นะครับชุดเลดไลน์นะครับเสื้อแขนยาวเลดไลน์ของเราก็มีเหมือนกันครับนะก็เลยครับนี่เขาเรียกว่าแจ็คเก็ตนักซิ่งครับทุกคนครับเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนนะ Free Fire คือไม่ได้เอาของ rare กลับมาขายเลยไม่ได้เอาของใหม่ๆมาแล้วก็มันก็ไม่สวยนะครับคืออยากได้ของเก่าๆที่เอากลับมาขายนะทุกคนกางเกงปีกนกของเราครับเอาจริงๆนะครับนะดูที่เอาตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะครับมันก็ไม่ rare เท่าไหร่นะครับทุกคนครับแล้วก็รองเท้าสายอะไรครับมีแน่นอนครับชุดเซ็ตของเราครับโอ้โหเยอะแยะมากมายครับทุกคนทดทารชนคนบนโลกแล้วก็ชุดสีเหลืองครับนะราคา 1,800 บาทครับทุกคนครับสำหรับใครที่ตามหาจารชนคนโลกอันนี้ก็เหมือนกันครับแล้วก็ไปเปิดเองนะครับทุกคนครับนะบัตรเพิ่มอื่นอีกมากมายครับนะคิดตัน51ครับ58ลูกแก้วอีก1ลูกครับแล้วก็พิมพ์เขียวอีกเยอะแยะมากมายครับทุกคนครับแล้วก็บัตรอีโวอีกนะครับทุกคนครับมาดูที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับชุดเซ็ตของเราครับนี่เลยครับหัวอมงอมวยต่างๆครับนะก็มีเหมือนกันครับใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับทุกคนเอ็มศูนย์เอเมทาบดีทรงผมผู้หญิงครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยครับตึงๆแรงๆครับทุกคนครับต่อไปนะครับดูที่แฟชั่นแว่นตากันบ้างนะครับแว่นตาของผู้หญิงเนี่ยนะครับนี่เลยนี่ครับนะโอ้โหหนวดโค้งหนวดขาวของเราก็มีเหมือนกันครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับทุกคนครับนะต่อไปชุดเซ็ตกันครับตาดงตาแดงนะครับเครื่องแต่งหน้าอะไรต่างๆมีแน่นอนครับ นะชุดจงชุดจีนอะไรต่างๆชุดซูเหมยฟางอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนะต่อไปเดินดูที่นะครับตัวละครแฟชั่นกางเกงกันบ้างครับนะเกงใส่ให้ลงไฮไลท์เนี่ยก็มีเหมือนกันครับนี่ครับกางเกงตัวนี้ใช่ปะรัดลงรัดรูปเหมือนกันครับทุกคนครับแล้วก็ปีกนกของผู้หญิงครับแล้วก็ตามนี้ครับทุกคนครับนะรองเท้านะครับนี่เลยนี่ครับต่อไปนะครับดูชุดเซตกันบ้างครับชุดทรชนคนบนโลกนะครับทุกคนตามนี้เลยครับเหมือนกันกับผู้ชายเลยครับทุกคนครับนะคู่หูตัวละครกันบ้างครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับเดเรกิครับทุกคนครับสุ่มไปนะครับประมาณ 5,000 เพชรกว่าจะได้ครับเดกิตัวนี้นะครับทุกคนครับแล้วก็ท่าทางครับดันพื้นครับนะแล้วก็มัมมี่แดนครับทุกคนจึ๊ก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 ของเราครับนะไปกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับแบ็คดากอนเองกล่องดวงใจไซตามะครับหัวไข่ยานพาหนะของเราครับแล้วก็มีมังนี่ครับยานพาหนะตัวนี้ครับทุกคนที่ว่าไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับนะทุกคนแอร์บอร์ดนะครับร่มชูชีพนะครับนี่เลยนี่ครับหน้าภาพพื้นหลังของเราคอบบ้าเกรฟครับทุกคนครับนะคอบบ้าเดอะแฟตเบนเนอร์นั่นเองครับภาพพื้นหลังนะครับรูปภาพของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับนะแล้วก็ตาของเรานี่เลยนะครับต่อไปนะครับดูคอลเลกชันอาวุธกันบ้าง นะครับ M4 นะครับ M4 ลั่นทรงลั่น2อะไรต่างๆ AK Unicorn ครับทุกคน M14 ครับนะสกาคิวปิดเลิฟอะไรไม่ใช่ครับสกาไททันนะครับทุกคนสกามังกรเอาเรื่องเหมือนกันครับทุกคนครับนะนี่ครับ SKS M249 ฟาร์มัสนะครับทุกคน XM8 ครับนะ AN94 ครับทุกคนครับถ้ามันเร็วเกินไปนะครับก็ stop ดูได้นะครับทุกคน UMP ครับทุกคนครับ MP5 MVS นะครับ MP0 แล้วก็ P90 นั่นเองครับ shotgun ลูกซองนี่ตัวนี้เลยนะครับทุกคนครับเยอะแยะมากมายสเปซแล้วก็ M1887 ดีแท็กถาวรครับสไนเปอร์สีเหลืองทองอะไรคา98พิสตันของเราก็นี่เลยนะครับมารีกระทะนักแข่งครับทุกคน7อันนะครับมีนอนตัด7นะครับทุกคนครับน้ำไม้บอล3แล้วก็คานาไฟอีก2ครับนะครับทุกคนครับแล้วก็ระเบิดมืออีก13รูปแบบครับนี่เลยนะครับทุกคนเป็นไงเยอะแยะนะครับนะแล้วก็ไอวอลอีก4รูปแบบครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วย M79 ในราคา 1,800 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับครับพี่กับรหัสสินค้า378ในราคา 4,990 บาทครับหมวก F สุดเท่สุดแรงของเราครับ Legend PC ครับนะเลเวล59ไลท์700ครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับมาดูกันที่แฟชั่นกันบ้างครับตัวละครกันเลยนะครับนะตึงๆแรงๆครับซิโร่โคโนอโลไคโตะเลงต่างครบเซตนะครับทุกคนมาดูแฟชั่นกันบ้างนะครับในคนนะครับหัวของเจนอตครับหมวก F ของเราครับก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับสำหรับใครที่ตามหาหมวก F ครับของแท้ของแรงแน่นอนครับเซตสิทธิ์ขั้นสูงขั้นที่1ครับเห็นหัวละแสดงว่าต้องมีครับทุกคนครับนะแฟชั่นคาบุกิครับนะนี่เลยครับ ตึงๆแรงๆครับทุกคนหนวดคงหนวดขาวเอาเรื่องเหมือนกันครับผ้าปิดปงปิดปากนะครับนะมาดูครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับนะเซตสิทธิ์แค่ซีซั่น1ครับทุกคนแล้วก็หมวก F ด้วยนะครับซีซั่น3ซีซั่น4ครับนะส่วนเซตของเราก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับเสื้อแจ็คเก็ตโกโลยออะไรต่างๆนะครับเสื้อโครงกระดูกเอามาครับทุกคนครับนะเสื้อไก่8บิตอะไรก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่เสื้อกางเกงกันบ้างครับชุดรองเท้าของเจนอสครับทุกคนครับกางเกงซีซั่น1ครับนะครับชุดนอนไซตามะครับที่ว่านะครับบาวันใส่นะครับนะมันเหมือนจะมีการฮิตขึ้นมานะครับทุกคนครับบาวันปลุกระดมแล้วนะครับทุกคนครับดูที่ชุดเซตกันบ้างครับในเซตซีซั่น3ครับทุกคนครับและอื่นๆอีกมากมายลูกคิตัน23ลูกแก้วอีก8ลูกก็พิมพ์เขียวอีกเยอะแยะครับทุกคนครับมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับแต่ภาพที่คิลลี่เลยกันครับนี่เลยครับนะเซตแบบว่าฮิปฮอปของเราครับนะฮิปฮอปละป๊อป R&B โยฮิปฮอปละป๊อป R&B ละปวดฟังดูดีละทำไมไม่คลอน้องนางก่องามละอโอ้น้องนางละก่องามละอทำไมกันหนอมาขอฟังลำนะครับแบบนี้เลยครับทุกคนครับนะชุดมนุษย์ยุคคงยุคหินอะไรต่างๆครับผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับในราคา 4,990 บาทครับทุกคนครับนะเซตของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ ID หมวก F ไปจับจองซีซั่น1ซีซั่น2เลยนะครับซากุระนะครับตั้งแต่มีซีซั่นซากุระอะไรต่างๆครับทุกคนครับนะซีซั่นซากุระแล้วก็ซีซั่นฮิปฮอปครับนะแล้วคู่หูของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับนะนี่เลยนี่ครับทุกคนครับคอลเลกชันท่าทางของเราครับนี่อาบุริบดีปะโตนะครับท่าดันพงดันพื้นของเรามี2ครับท่าไก่ครับนะว่าครบเซตครับทุกคนกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงนะครับกระเป๋าน้องต่ายดำนั่นเองครับ หรือหมวก F เนี่ยเป็น ID ที่แรงนะครับทุกคนครับนะจริงๆนะครับสิทธิ์ขั้นสูงทุกขั้นนะครับนะทุกคนนะใครมีเนี่ยนะครับนี่ครับชิ้นส่วนกระสวยซีซั่น3นะครับชิ้นส่วนกระสวยจะเป็นซีซั่น3นะครับซีซั่น1เนี่ยจะเป็นซากุระนะครับซีซั่น2จะเป็นหมวก F ซีซั่น3จะเป็นโครงกระดูกนะครับนะอะไรต่างๆครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคนผมไม่รู้นะครับอย่าว่าผมนะครับนะนี่ครับรูปภาพของเราครับนี่ครับตาผู้ดีอะไรต่างๆครับทุกคนครับนะตาผู้ดีตาตึงๆตาแล่ๆเลย A ถึง Z ครับตาของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับนะไปดูกันที่คอลเลกชันปืนกันบ้างว่าจะตึงจะอะไรแค่ไหนครับ นี่เลยครับทุกคนครับ AK มังกรครับทุกคน M142 กระบอกครับ กอซ่าสกาครับทุกคนกอซ่า AK M249 ฟามัสด้วยครับทุกคนครับ M60 นั่นเองแล้วก็ปืนพลาสมากันครับมาดู SMG กันบ้าง UMP นะครับ MP5 VS MP40 ครับทุกคนครับมาดู shotgun กันบ้างครับลูกซองนี่เลยครับสปงสเปซครับในสไนเปอร์สีเหลืองทองครับคา98พิสตันของเราก็ตามนี้เลยครับมาดีของเราครับ2รูปแบบเลื่อน2แล้วก็ไม้บอลนี่ครับกระบองหนามด้วยนะครับฟิตของเราก็ตามนี้ครับระเบิดมืออีก6รูปแบบไอวอลอีก3อันครับอาเธอร์ของเรามาด้วย M79 ถ้าใครสนใจนะครับทักเพจมาเลย 4,990 บาทนะครับโอ้ยครับอยู่กับรหัสสินค้า379ในราคา 1,600 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับมาด้วยเลเวล54ไลค์728ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็เหลืองเตอะเลยนะครับทุกคนครับนะต่อไปตัวเราดูเวอร์ชันตัวละครกันบ้าง ว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับโคโนฮาริโตะอโลกอะไรต่างๆบุฟฟ่าครบเซตเลยนะครับตัวละครหลักครบหล่อๆเท่ๆมาดูหัวกันบ้างครับทุกคนครับหัวออร์แกนิกครับทุกคนชุดออร์แกนิกชุดของพี่ตูนนะครับดูที่หัวนะอยากได้อะไรดูที่หัวนะจริงครับทุกคนครับนี่เลยนะครับทุกคนครับมาดูที่แฟชั่นหน้ากากกันบ้างครับทุกคนครับนั้นเซตของ RUOK มีแน่นอนครับนะก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับตึงๆแรงๆครับทุกคนนะครับนะแฟชั่นหน้าตาดวงตาแดงของเราดูแฟชั่นชุดเสื้อครับออร์แกนิกแย่ นะครับทุกคนครับแล้วก็เอชุดสุดเท่สุดแรงของเรานะครับมีเหมือนกันครับทุกคนชุดยากุซงยากุซ่าครับทุกคน ครบเซตเลยนะครับคนไม่ได้ถูกนะครับทุกคนครับอันนี้ก็500เลยครับชุดออร์แกนิกนะครับเนาะหมดตู้ของเราครับกางเกงพี่ตูนสีขาวครับกางเกง CR7 ของเราต่างๆครบเซตแน่นอนครับไปดูที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างรองเท้าครับทุกคนครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับชุดเซตของเรากล่องนะครับนี่เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นสายนะครับนี่เลยครับสการนะครับมีแน่นอนครับแพ็กเกจของเราก็ตามนี้ครับบัตรเพิ่มอื่นมากมายคิตันอีก3ลูกโอ้ทุกคนเอาไปเปิดยังไงให้หมดวะทุกคน3ลูกเอาไปแลกเอาครับทุกคนครับนะแล้วก็นี่เลยครับนะ69อันแล้วก็คิตันอีก10ครับทุกคนลูกแก้วอีก10ครับทุกคนนะเอาไปแลกแว่นตา RUOK ยังได้เลยครับนะดูที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนี่เลยครับทุกคนครับเซตอันนี้เห็นปะก็มีเหมือนกันครับทุกคนดูดินี่ครับแว่นตา RUOK นะครับทุกคนนะเป็นไงหัวเอามงหัวเอาหมวยอะไรต่างๆหัวยากุซ่าครับนะใส่แว่นตาเข้าไปสุดเท่สุดแรงของเราครับนี่เลยนี่ครับทุกคนครับมาดูกันที่ชุดเซตตาดงตาแดงครับว่าจะเป็นตาดำมันก็มีเหมือนกันครับมาดูกันที่นี่ครับนี่เลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับทุกคนครับ 1,600 บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับรีบทักมาปิดเลยนะครับทุกคนครับนะสำหรับราคาไหนนะครับที่มันลดราคาให้ทุกคนดูใต้ description นะครับทุกคนครับนะราคานี้คือเป็นราคาแรกครับราคาที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยเป็นราคาแรกที่จะขายนะดูหมดแล้วใช่ปะผมดูหมดแล้วใช่ปะทุกคนนะน่าจะดูหมดแล้วครับคู่ตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนครับนะของเรานะครับเป็นราคาแรกที่ขายราคาที่อยู่บนหน้าจอนะครับราคาขายจริงจะอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนครับนะยังไงก็สอบถามมาได้นะครับทุกคนครับ ก็ตามนี้หมัดไฟสตาร์มาของกล่องของเราครับทุกคนครับก็นี่เลยนะครับกล่องดวงใจนะครับยานพาหนะตามนี้ครับทุกคนรถเท่ๆเลยนะครับทุกคนแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรง CR FCS Hover ครับทุกคนครับร่มชูชีพของเราความรักรอบตัวครับภาพพื้นหลังของเราก็ตึงๆแรงๆครับทุกคนครับมีของแร่เยอะมากนะครับทุกคนครับนะ ID นี้นะครับทุกคนครับ ABC ถึง Z ตาของเราก็ตามนี้มาดูที่ปืนกันบ้าง ว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับนะ M4 ของเราครับนี่เลยครับนะสกอตซิงแซน AK มังกรอันนี้ AK มังกรสีขาวถาวร AK Level 3อ่ะทุกคนนะปืน Evo อ่ะ M14 สกาด้วยครับทุกคนสกาคิวปิดเลิฟครับลั่นทรงลั่น2เป็นไงสกาเมกะโลดอน M28 M249 ฟาร์มัสนะครับ XM8 skin นี้โคตรเท่ M60 AN94 ลั่น2ลั่น2ปืน AUG ลั่น2ด้วยนะครับ FGU ที่ UMP MP5 VS MP40 ครับ P90 แล้วก็ทอมสันนะครับ shotgun ของเราเลยครับนี่เลยครับทุกคนสเปซแล้วก็ M1887 นี่ครับทุกคนอยากได้มากๆครับทุกคนในราคา 1,600 บาทเร็วๆทุกคนนะครับแล้วปืนอันนี้ด้วยนะครับคา98พี่ตั้นของเราก็ตามนี้ครับทุกคนกระทะมารี4รูปแบบครับทุกคนครับนั้นมีหัวตัดนะครับทุกคนครับแล้วก็คาตานะไม้เบสบอลครับคาตานะไฟที่นั่นล็อบบี้เลยนะครับฟีดของเรามาด้วยหมัดจริงจังที่มันนำกลับมาขายครับนะแต่อยากได้นะครับอยากได้ลูกซองเซตามามากกว่าไม่อยากได้หมัดนะครับแล้วก็ระเบิดไอวอลครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วยแกตติ้งนั่นเองครับทุกคนครับในราคา 1,600 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 380 ในราคา 1,600 บาทครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับรีวิว62ไลค์1,700 สิทธิ์ขั้นสูงครับหัว UK มาแน่นอนครับต่อไปดูที่ตัวละครของเรากันบ้างครับทุกคนครับตึงๆแรงๆเลยครับซิโร่โคโนอโรคายโตะครับทุกคนครับไปดูแฟชั่นกันบ้างครับทุกคนหัวคงหัวขาวมีแน่นอนครับนะเซตพิตรงพิตูนหัวล้านไซตามงไซตามะครับทุกคนครับเซตยากุซ่าของเรามีแน่ครับสำหรับใครที่ใส่กางเกงยากุซ่านะครับนะหนวดคงหนวดขาวครับทุกคนผ้าปิดปงปิดปากนะครับเซตบุรุษปริศนงปริศนาของเรามีแน่นอนครับเซตตาดงตาแดงครับทุกคนครับไปดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยครับชุดนอนของไซตามะครับเอซุดสุดเท่สุดแรงของเราก็มีเหมือนกันครับทุกคนตึงๆแรงๆครับซีซั่น19ครับทุกคนครับนะเป็นไงครับในราคา 1,600 บาทครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างนะครับชุดเนี่ยทุกคนเดี๋ยวมันก็กลับมาขายครับทุกคนจริงๆนะเอาจริงๆนะครับนะเสื้อครับรองเท้าปีกนกครับทุกคนครับใส่อะไรเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับนะแฟชั่นรองเท้าของเราครับนี่เลยนี่ครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นชุดเซ็ตครับกล่องก๊อตจิอะไรต่างๆกล่องครับเอาไปเปิดเอานะครับทุกคนครับนะเดี๋ยวเปิดให้เลยหรือเปล่าครับยังครับเอาไปเปิดเองครับได้ทั้งสิลูกแก้วอีก3ลูกครับทุกคนครับมาดูกันที่ชุดเซ็ตกันบ้างของผู้หญิงนะครับจะตึงจะแรงแค่ไหนครับไปดูตัดภาพที่เคลลี่เลยนะครับทุกคนครับนี่เลยครับหัว UOK ครับทุกคนครับที่แบบว่าสิทธิ์ขั้นสูงมันไม่นำกลับมาขายมันเป็นของแท้ของแรงจริงๆครับทุกคนนะสิทธิ์ขั้นสูงนะสำหรับใครไม่มีก็ หาซื้อเอาเลยนะครับทุกคนครับนะไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับนะขนาดหมวก F เนี่ยอยากได้นะครับแต่ไม่นำกลับมาขายครับทุกคนครับถ้ามีหมวก F มาขายนะบอกเลยว่า หมวก F จะไร้ค่ามากเลยครับทุกคนครับนั่นจริงๆครับทุกคนครับนะก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับนี่เลยครับคู่ตัวละครของเราครับทุกคนครับนกฟินิกซ์ฟินิกอะไรต่างๆนะครับก็มีเหมือนกันครับเพนกวินเพนดงแพนด้าอะไรต่างๆครบเซตนะครับคอลเลคชันท่าทางของเราครับทุกคนครับท่าให้หัวใจท่าไม้ท่านี่ครับเงินอะไรต่างๆท่าโปรยเงินท่าถ่ายรูปครับทุกคนโอ้โหท่าเยอะแยะมากมายกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับน้องต่ายชมพูนี่เองกล่องดวงใจครับนี่ครับคอบบ้าเกฟครับยานพาหนะ แอร์บอร์ดมันนี่บอร์ดครับทุกคนทรชงบนโลกล่มชูชีพของเรานะครับภาพพื้นหลัง ก็ตามนี้ครับเป็นไง ตึงๆแรงๆเลยนะครับทุกคนครับนะดูรูปของภาพของเรากันบ้างครับนี่ A B ถึง Z ครับ ตามของเรามาดู skin ปืนครับจะตึงแค่ไหนครับ 1,600 บาทครับ M4 ของเราครับนี่ครับ damage บวก1ครับ AK มังกรครับเป็นไง M14 สกาไททันที่บอกว่าสกาไททันนะครับหมดสุ่มหมด 5,000 เพชรนะครับ HKS M249 ฟาร์มัสนะครับทุกคน XM8 M60 ครับ N94 ครับมาดู SMG กันบ้างอยู่ที่ UMP ครับ MP5 นะครับทุกคน P90 นั่นเองครับแล้วก็นี่ครับ PMP40 แล้วก็ P90 ของเราดู shotgun ครับลูกซองนี้ครับลูกซองไฟบรรลัยกันครับเป็นไงอยากเป็นแสนดีลูกซองไฟปัสสเปซอีก3กระบอกแล้วก็ M1887 ครับนะ นี่ครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับคนโป่งโป่งหัวแตกเลยนะครับตัวพิตันของเราก็ตามนี้มาลีนี่เลยครับ3รูปแบบมีตัดอีก5ครับตัวไม้บอลอีก5แล้วก็นายไฟอีก2ครับถึงหน้าล็อบบี้สุดเทพสุดแรงมาด้วยหมัดจริงจังครับทุกคนหมัดไฟซาตามะครับทุกคนระเบิดอีก13รูปแบบไอวอลอีก5รูปแบบครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วย M79 ในราคา 1,600 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยโอ้ยครับพี่กับว่าสินค้า381ในราคา 1,050 บาทครับเชื่อม Facebook นั่นเองครับทุกคนมาด้วยเลเวล59ครับไลท์1014ครับสิขั้นสูงหัวโยเคมาอีกแล้วครับทุกคนถือว่ายังมีครับตัวละครของเรามาดูกันที่นี่เลยครับทุกคนครับนะนี่ครับเป็นไงตึงๆแรงครบเซตครับตัวละครหลักของเราครับมาดูแฟชั่นหมวกกันบ้างครับทุกคนนะไม่ว่าเป็นนะครับหัวก้ามดงก้ามดำหัว G O GM อะไรต่างๆครับ GM หัวเหลืองใช่ป่ะทุกคนนะตามนี้เลยครับเรียกมัน GM หัวเหลืองนะครับหมวก O หมวก F ของเราก็มีเหมือนกันครับไปดูที่ชุดเซตกันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนครับหัวจิ้งจงจิ้งจอกนะครับนะมันจะเป็นนะครับนี่ตึงๆแรงๆเลยครับทุกคนครับนะเป็นไงผ้าปิดปงปิดปากของเราก็มีเหมือนกันครับไปดูที่แฟชั่นชุดเซตกันบ้างครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับนะทุกคนครับเสื้อซีซั่น3ซีซั่น4ครับซีซั่น2ซีซั่น4ครับหลายคนเนี่ยนะครับเสื้อ rank Gold เนี่ยหายากมากนะครับไม่นำกลับมาขายนนยังไงเสื้อ rank Gold ก็ไม่นำกลับมาขายครับทุกคนเพราะว่าเป็นเสื้อแต่ละซีซั่นอยู่แล้วครับ rank Gold rank แดงครับทุกคนครับนะบอกเลยนะครับไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับบอกเลยว่าถ้าใครมีเนี่ยทุกคนนะเอาไปอวดเพื่อนเลยกูมีชุดนี้ครับนะสายอะไรเนี่ยต้องมีแน่นอนครับทุกคนครับรับใครสายไฮไลท์เนี่ยมันต้องมีละชุด rank บอล rank Gold อะไรต่างๆ rank นี่เลยครับทุกคนครับชุดเซ็ตของเราครับแพ็กเกจนี่เลยนะครับโอ้เยอะแยะมากมายยังไม่ได้เปิดเลยนะครับทุกคนอันนี้เปิดหรือยังเดี๋ยวเปิดให้เลยก็ได้นะครับนี่เลยครับเอาไปเปิดนะครับจะได้แต่งตัวครับแล้วก็นี่ครับลูกแก้วอีก50คิตัน52ลูกแก้วอีก3ลูกครับแล้วก็บัตรเป็นชื่อ1ใบซื้อไปเปลี่ยนชื่อได้เลยครับไม่ต้องไปเติมนะครับทุกคนครับดูที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะอะไรแค่ไหนครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนครับนะเป็นใส่หัวของอายุโอเคดีเฮอร์เปิดให้แล้วเนี่ยทุกคนนะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะมีแน่นอนครับแฟชั่นแว่นตรงแว่นตาครับเซตเลปาปโต้ของเราครับก็มีเหมือนกันครับนี่เลยนะครับนะเป็นลาปาโต้ของเราชุดเซ็ตนะครับนะมาดูที่แฟชั่นเสื้อกันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยครับนะมนุษย์ยุคหินของเราก็มีเหมือนกันครับนะ เป็นไง ตึงๆแรงๆนะครับทุกคนนะครับนะทุกเซตของเราครับนี่ครับทุกคนครับนะต่อไปนะครับดูแฟชั่นกางเกงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับกางเกงของเรานะครับชุดเซตตัวละครครับนะโอ้โหชุดผู้หญิงเยอะแยะมากมายคู่ของตัวละครของเรานะครับจะมีคุณโลโบบอทอะไรต่างๆนกฟินิกส์นะครับทุกคนครับนะหมาเพนนี่มีแพนด้านะครับคอลเลคชันท่าทางของเรานี่ครับท่าไก่ครับนะครับใครอยากได้ท่าไก่ไปเต้นแอ็กโซในฟรีสไตล์ของเราครับทุกคนครับเอาไปเต้นใส่มาเลยครับนะสุ่มเข้าห้องไปแล้วก็เต้นท่าไก่ใส่มานะครับทุกคนครับนี่เลยครับกระเป๋าจะต้องต่ายชมพูของเรานะครับกล่องดวงใจวันคลินิกบีชครับทุกคนครับแล้วก็พานะแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงนะครับฟอร์เชนบอร์ดครับร่มชูชีพของเรานะครับร่มสมาร์ทเอสุดเซนโปนโปอะไรต่างๆภาพพื้นหลังของเรามาตามนี้เลยนะครับทุกคนครับเป็นไงนะครับตึงๆแรงๆเลยนะครับเป็นไง รูปภาพของเราครับทุกคนครับรูปเอซุเซนโฟนโปตาของเราก็ตามนี้เลยนะครับต่อไปดูที่อาวุธปืนกันบ้างว่าจะตึงจับแรงแค่ไหน M4 ของเราครับ AK มังกรถาวรครับ AK Unicorn MC สกายอีก5กระบอกครับทุกคนครับลั่นทรงลั่น2นะครับกอซ่า SKS อีก 5 กระบอกครับ M249 FAMAS นะครับ XM8 ลั่นทรงลั่น 2 กระโดดยิงหัวแตก M60 AN94 นะครับ MG ของเราอยู่ที่ UMP 7 กระบอกครับ MP5 MPS MP40 P90 ครับแล้วก็ G15 ครับ shotgun ของเรานะครับนี่แหละครับลูกซอง DSI ลูกซองอะไร Winterbit Skyline ต่างๆ สเปน3กระบอกในปง sniper สีเหลืองทองก็มีเหมือนกันครับนะนี่เลยครับ pistol ของเราครับมาลีกระทะ2รูปแบบพิตัดอีก 6 ครับทุกคนแล้วก็ไม้บอลอีก2แล้วคานาอีก1ครับฟิตของเรามาด้วยนี่เลยครับระเบิดมืออีก 8 รูปแบบครับไอวอลอีก 3 อันนั่นเองครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วยหน้าไม้ M79 แล้วก็แกตติ้งในราคา 1,050 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับสวัสดีครับการร้านสินค้า 382 ในราคา 600 บาทครับเชื่อม Facebook นั่นเองครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล 61 ไลค์ 1,970 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับตัวมาดูที่ตัวละครกันบ้างครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับนะซีโร่เคลลี่อโลคาริโตะเลงต่างครบเซตครับต่อไปนะครับทุกคนครับดูแฟชั่นหัวกันบ้างครับนี่เลยครับหัวเท่ๆแรงๆเลยครับทุกคนครับนะต่อไปนะครับแฟชั่นแว่นตาครับนี่ก็ตามนี้ครับหนวดคงหนวดขาวครับทุกคนผ้าปิดปงปิดปากสุดเท่สุดแรงใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อครับตามนี้เลยครับทุกคนแฟชั่นหน้ากากตาดำตาแดงของเราครับมาดูชุดเซตกันบ้างครับนะเซตของเราครับยานางิใช่ปะยานางินั่นเองครับทุกคนครับชุดส้มเอชุดสุดเท่สุดแรงของเราก็มีเหมือนกันครับไปนะครับดูแฟชั่นกันบ้างครับก็ตามนี้เลยครับแฟชั่นกางเกงกันบ้างครับทุกคนครับกางเกงรองเท้าผ้าบงรองเท้าผ้าใบอะไรต่างๆนะครับรองเท้าตรงรองเท้าแตะของเราครับเซตบูบิดของเรามีเหมือนกันครับชุดเซตของเราช้างเย็ดนั่นเองครับนะเพิ่มอื่นอีกครับที่ตั้นอีก52ลูกแก้วอีก5ลูกครับทุกคนแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่ออีก1ใบซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อก่อนได้เลยครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับนะต่อไปนะครับดูที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะหัวของเราครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงขั้นเมื่อกี้ครับทุกคนก็มีเหมือนกันครับอย่าเพิ่งเชิญมานะครับนะตอนนี้รีวิวอยู่นะครับนะนี่ครับกล้ามดำของเราครับทุกคนหัวอายุโอปางครับตึงๆแรงๆเลยครับทุกคนครับแฟชั่นแล้วครับหัวซูปเหมยฟางครับทุกคนสกาเลตเฟมเอาเรื่องเหมือนกันหัวเยอะมากครับทุกคนครับนะเป็นไงครับทุกคนครับใครชื่นชอบนะครับนี่ครับตาดงตาแดงอะไรต่างๆครับไปนะครับดูที่นะครับกล้ามดำของเราครับมาแน่นอนครับนะชุดซูเหมยฟางครับกล้ามใส่แค่กล้ามดำทุกคนใส่อะไรกล้ามดำเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับทุกคนครับนะดูดิมันมีออร่าเหมือนขลังอ่ะทุกคนเหมือนแบบคนเล่นของอ่ะครับนะเหมือนแบบ นะครับเหมือนจอมขมังเวทครับยิงไม่คงเขาไม่เข้าอะไรต่างๆครับกางเกงรองเท้าผ้าบางผ้าใบอะไรต่างๆเรื่องของเราชุดอามงอาหมวยต่างๆครับคู่หูตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกส์ครับทุกคนครับนะหมาเพนดี้หมีเพนด้าครบเซตเลยคอลเลคชันท่าทางของเราครับท่าไก่มาอีกแน่นอนครับท่าอัลบดีบดีบโตอัลบโลบโตบตีอัลบดึงบึ้งบึ้งเตดดึงดึงดึงอะไรต่างๆครับนะน้องต่ายชมพูของเราครับกล่องดวงใจนี่เลยนะครับยานพาหนะนี่ครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงของเราครับก็ตามนี้เลยครับทุกคนร่มชูชีพนี่เลยนะครับมานิดหน่อยครับทุกคนครับอย่าเพิ่งเชิญมานะครับนะภาพพื้นหลังของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับรูปภาพแน่นอนครับนะเป็นไงครับทุกคนครับตึงๆแรงๆเลยนะครับไปตาของเราก็ตามนี้เลยครับทุกคนมาดูที่อาวุธปืนกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับ M4 ครับทุกคนลั่น 2 AK นะครับ M14 สกาคิปิดเลิฟครับทุกคนครับ600 บาทได้สกาคิปิดเลิฟลั่น 2 เทียบเท่า AK มังเทียบเท่าสกาถาวรสกาไททันเลยนะครับทุกคนครับนะนี่ครับฟาร์มาร์ครับทุกคน damage ระยะด้วยครับสามารถ EVO ครับสุดที่สุดแรง XM8 ครับ N94 แล้วก็ปืนพลาสมากัน SMG ของเราที่ UMP MP5 VS MP40 Mechanical นะครับ MP40 Evo อีกครับคอปป้า500 บาทเนี่ยหมดตู้นะครับทุกคนครับนะ P90 ครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับซองซุกซองไฟแสนดีครับทุกคนครับนะเลยครับสไนเปอร์สีเหลืองทองครับคาเข้า8แล้ว M28B พี่ตั้นของเรามาลีนี่เลยครับทุกคนกระทะ4ไม้หัวมีดหัวตัดอีก6ครับไม้บอลอีก4แล้วก็คานะถือหน้าล็อบบี้สุดเท่สุดแรงฟีดของเราก็ตามนี้ครับระเบิดมือก็ตามนี้ครับ15รูปแบบเยอะมากครับทุกคนครับไอ้วอล4อันแล้วอาร์เธอร์ของเรามาด้วย M79 ในราคา600 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาเลยนะครับ